ทวยเทพไทยประทานองค์ลงสู่ลา เป็นปิ่นปกไพรฟ้าประชาสยาม คือมิ่งขวัญจักรี
ปนมกรนบวันทา พระราชินี เทิดพระเกียรติวงจักรีทั่วทิศา ทรงเกษมเปรมปรีพระชีวา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาทรงพระเจริญ พระองค์เป็นความหวังพลังใจ ของปวงไทยจิตอาสา สรรเสริญ คู่ภูวนาถเสด็จพระราชดำเนิน จิตอาสาจะก้าวเดินตามพระองค์ อุทิศตนเพื่อปวงชนคนส่วนใหญ่ น้ำพระทัยเปลี่ยนเมตตาพระประสงค์ ผดุงราชภักราชันมั่นทำรง ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายช่วงระวีกรรณสูตร ที่ปรึกษากรรมการบริหารสมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนา พร้อมสมาชิกกรรมการบริหาร และคณะที่ปรึกษาสมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนา
เจิมพระนามสมเด็จสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ ทรงงามพักผ่องเพ็ญเด่นดารา ประกาศ